สวัสดีนะคะเพื่อนพี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้พี่สิริก็จะมาทำน้ำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ก็คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยจะเป็นสูตร ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์เทียบเท่ากับปุ๋ยสูตร สิบหก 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 นะคะ ก็เป็นปุ๋ยสูตร เร่งขยายรากแล้วก็เอ่อเร่งใบแตกยอด นะออกดอกออกผลนะคะเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของของรากให้ขยายและแตกตัวเป็น รากฝอยได้เยอะนะคะ แล้วก็ทำให้รากเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้จุลินทรีย์ตัวนี้นะคะของน้ำซาวข้าวเนี่ยลดลาดลงดินเพื่อไป ขยายระเบิดดินให้ดินร่วนซุยนะคะเพื่อนๆก็ไม่ได้ยากนะคะเราก็ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวเนี่ยคือทุกบ้านถ้าเป็น บ้านที่ ส่วนมากแล้วถ้าเป็นบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีแทบจะทุกบ้านอยู่แล้วนะคะน้ำซาวข้าวเนาะ แต่ว่าในเมืองนะกรุงเทพ บางบางบ้านก็ไม่มีเพราะว่า เอ่อไม่ได้ไม่ได้หุงข้าวทานเอง ก็ซื้อเนาะซื้อสำเร็จรูปทุกอย่างนะคะแต่คราวนี้ ในกรณีที่เอ่อ ทุกทุกบ้านที่อยู่ นะที่หุงข้าวเองก็เก็บน้ำซาวข้าวไว้นะคะ เก็บน้ำซาวข้าวไว้เพื่อมาใช้เป็นประโยชน์เนาะ ใช้เป็นประโยชน์กับเราที่รัก เอ่อ เราชาวรักการปลูกเนาะ ที่ปลูกพืชปลูกผักกินเองนะคะเพื่อนนะ พี่สิริก็จะพาเพื่อนทำนี่คือน้ำตาลเนาะ เป็นน้ำตาล เป็นน้ำตาลแดงเนี่ยน้ำตาลทรายแดงนี่แหละนะคะ ก็ นี่ ใส่ลงไปนะ ถังนี้ก็ จะ มีน้ำซาวข้าวอยู่ห้าลิตร พี่สิริก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงเนาะ ใส่ลงไปเมื่อกี้ก็ประมาณ เอ่อห้าช้อนนะ ห้าช้อนห้าช้อนแกงนะ ลิตรละหนึ่งช้อนแกงนะแล้วก็ผสมลงไป ในน้ำซาวข้าวนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว ก็ กรอกใส่ขวด นะคะกรอกใส่ขวด หรือจะไม่กรอกแต่ว่าเราก็ต้องเป็นถังที่มีฝาปิดนะคะปิดเอาไว้นะ แต่นี่เราก็กรอกใส่ขวดกรอกใส่ขวดนะคะแล้วก็ เอาไว้ในที่แดดร่มลำไรนะคะ ก็ ใช้เวลา ทิ้งเอาไว้เนี่ยก็ประมาณ เอ่อ เจ็ดวันนะ เจ็ดวัน เราก็นำไปผสมน้ำแล้วก็เอารดราดลงดิน หรือถ้าไม่ผสมน้ำก็ใช้ แบบเข้มข้นฉีดพ่นทางใบก็ได้นะคะ ใช้เป็นอาหารทางใบ ใช้เป็นอาหารทางใบเหมือนปุ๋ย เอ่อ พวก เอ่อ อาหารทางใบทั่วไปที่เป็น ฮิว ฮิวมัส นะคะ ที่ฉีดพ่นทางใบนะคะ เป็นฮิวมัสพ่นทางใบ ก็มีอาหารพืชทางใบนะคะ แต่ว่าเราใช้ ตัวนี้ เป็นสูตรน้ำจุลินทรีย์ ที่เราสามารถที่จะ เอามาใช้ฉีดพ่นอาหารทางใบได้ เช่นเดียวกันโดยที่เราไม่ต้องไปสิ้นเปลืองซื้อ เป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยที่เป็นเคมีที่มีมูลค่าราคาแพงนะ ณ เวลานี้นะคะเพื่อนปุ๋ยเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะ เราทำปุ๋ยใช้เองเลยเพื่อนๆทำปุ๋ยใช้เองนะคะ ทุกครัวเรือนทุกสวนนะนี่พี่สิริพานเพื่อนกรอกแล้วคุยกันไป ทุกสวนนะคะ ที่ทำพืชสวนนะ พี่สิริแนะนำว่า ให้ใช้ปุ๋ย ที่เราสามารถทำขึ้นมาเองได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อหาให้สิ้นเปลืองงบประมาณ เอ่อ ในครัวเรือนนะคะ เพราะว่า ปุ๋ยตอนนี้มีราคาแพง แล้วก็ประเทศไทยนำเข้าปุ๋ย นะนำเข้าปุ๋ยจาก ต่างประเทศนะ ซึ่งเคมีเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้เราชาวเกษตร จะต้องมาเพิ่ม ต้นทุนนะ ต้องมาเพิ่มต้นทุน แล้วก็ เสร็จแล้วเมื่อเราเพิ่มต้นทุนลงไปในไร่สวนในพืชสวนของเรา แล้วนะคะ จากนั้นพอถึงหน้าฤดูกาลที่จะเก็บ ผลผลิตนะ เราก็ ไปเจอราคาผลผลิตต่ำนะ นะ แล้วก็ขาดทุนใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะทำให้ก่อเกิดเป็น ภาระของหนี้สินนะคะ นะก็จะทำให้ชาวเกษตรทุกท่านรู้สึกว่า ไม่อยากทำเกษตรนะ เพราะว่าทำแล้ว ไม่ได้ผลกำไรนะคะเพื่อน ก็พี่สิริก็มาหา ทาง ที่จะลดต้นทุนการผลิตนะคะ ให้ทำปุ๋ยใช้เองนะเพื่อนเนาะ ใครที่ มีความรู้เรื่องวิธีการที่จะทำปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยหมักหรือว่าสูตรปุ๋ย ที่ ใช้แล้ว พืชพันธุ์เจริญเติบโตดี ก็เอามาแชร์นะเพื่อนนะ เอามาแชร์บอกเพื่อนๆชาวเกษตรด้วยกัน เพื่อเพื่อนๆทุกคนจะได้ มีหนทางทำ พืชสวนได้ผลกำไรนะคะเพื่อนเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนนี่ พี่สิริก็ กรอกลงใส่ขวดเนาะ ใส่ขวดไว้ค่ะ แล้วก็อันนี้คือส่วนที่เหลือนะคะ นี่ ส่วนที่เหลือพี่สิริก็จะเอาส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป รดราดต้นไม้ได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยน้ำซาวข้าวนี่มีประโยชน์นะคะเพื่อน มีประโยชน์แล้วก็ เอ่อมี แร่ธาตุสารอาหารที่ครบสมบูรณ์อยู่ใน เอ่อน้ำซาวข้าวอย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆให้เก็บเอาไว้นะคะให้เก็บเอาไว้ ก็สามารถลดต้นทุนนะ สามารถที่จะลดต้นทุนในการผลิตนะในพืชสวนนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาสารเคมีนะอยู่อยู่ ในณปัจจุบันเนาะแล้วก็สารเคมีก็มี มูลค่าราคาสูงนะคะอย่างที่บอกว่าประเทศไทยต้องนำเข้าปุ๋ยและ เคมีจากต่างประเทศนะคะเพื่อนๆนะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนพี่สิริก็ พาเพื่อนมาแชร์นะคะ มาทำปุ๋ยนะคะ นี่ คราวนี้พี่สิริก็จะเอาน้ำซาวข้าวนะ ที่ทำเป็น ปุ๋ยปุ๋ยน้ำซาวข้าวนะนี่ นี่คือชะอมเหมือนเพื่อนชะอมที่ ใช้กิ่งปักชำนะนี่นะคะ ก็จะนำ ปุ๋ยน้ำซาวข้าวเนี่ยลดราดลงไป เพราะว่า อันนี้สามารถใช้ได้เลยนะใช้ได้เลย แตกยอดดีมากเลยนะเพื่อนเนาะนี่ ตอนนี้น้ำก็ลดแล้วนะคะน้ำลดแล้วนะ แล้วก็ พี่สิริก็ต้อง มาบำรุงดูแลต้น พืชผักนะคะให้มีความสมบูรณ์นะคะ เพื่อเราจะได้มี พืชผักผล ได้เก็บกินนะคะได้เก็บกิน นะนี่ ก็ต้องมาดูกันนะคะว่า ตอนนี้เนาะ ส้มโอ จะรอดไหมนะคะเพื่อนก็ต้องรุ้นนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีความเหี่ยวเฉาเนาะ ส้มโอ น้ำแห้งแล้วนะเพื่อนนี่น้ำแห้งแล้ว น้ำยุบแล้ว ไม่มีน้ำละ นะเพราะว่า เอ่อทาง เรียกว่าอบตเนาะ เขาก็สูบน้ำลงคลองน้ำในคลองรถ แล้วก็มีการเปิดระบายน้ำก็ทำให้น้ำ ยุบนะคะ ตื่นเช้ามาของวันนี้ก็น้ำแห้งหมดเลยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนจากเมื่อคืนก็เขาก็สูบน้ำลงคลองแล้วนะคะเพื่อนนี่น้ำก็แห้งหมดแล้วนะ ต่อไปเราก็ต้องมาเอาปูนขาวโรยนะโรยใส่พื้นที่นะคะเพื่อไม่ป้องกันเกิดเชื้อรานะคะเพื่อนนี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อน พี่สิริก็พาเพื่อนมา แชร์วิธีการทำปุ๋ยที่ลดต้นทุนนะในพืชสวนนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนว่าพี่สิริจะพาเพื่อนมาทำอะไรนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ